ครับผม
ใช้เวลาชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ที่ 4-6 ชั่วโมงครับ
อืม อืม
วิ่งได้อยู่ที่100กิโลถึง130ครับ
อืม
แล้วแต่กำลังบิดของทางลูกค้าเลยครับ แล้วก็ทำความเร็วได้อยู่ที่ 80-90 ครับ
80 90ราคา 100,000เท่าไหร่นะ
ครับผม ราคาตอนเนี้ยที่เปิดตัวนะครับ อยู่ที่
ครับ
149,000 บาท
149,000 บาท
แต่เรามีส่วนลดภายในงานส่วนลดให้ 4,000 บาท
อ๋อส่วนลดให้4,000 บาทอ่ะแล้วไฟมันก็ติดอย่างนี้ตลอดเลย
อ่ะอันนี้เราเปิดไอ้นี่ไปครับ
อ๋อ
ใช่ แต่ตอนใช้งานก็ติดอย่างนี้ตลอดใช่
อืม
คือตัวเนี้ยมีความพิเศษก็คือเราไม่ต้องพกกุญแจก็ได้ครับ
เป็น keyless
ใช่ แล้วก็เราสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเขาอะครับ เป็นสแกนลายนิ้วมือ
อ๋อสแกนลายนิ้วมือได้อีก
ใช่
อืม อันนี้เป็นของประเทศอะไรอ่ะ มีสแกนลายนิ้วมือแล้วเนี่ย
ครับผม
เป็นของประเทศอะไรครับตรงนี้
อันเนี้ยจะเป็น จากทางแบรนด์จีน
อ๋อเป็นจีน
ชื่อแบรนด์ว่าซันล่าครับ
อ่ะแล้วเวลาเข้าศูนย์นะ
เข้าศูนย์ผ่านทางแบรนด์เราได้เลยครับทาง EM เพราะว่า
อ๋อ
เราเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม คุณครับ
ครับผม